สวัสดีครับ ผมแฮกอนุรักษ์ ชมภูพฤกษ์นะครับ ตำแหน่งก็เป็นโค้ชผู้รักษาประตูประจำ เจ็ดสองศูนย์ Inspire Academy นะครับ
เราไปกันที่สมุทรปราการสเตเดียมครับชมไฮไลท์ไทยลีกนะครับนัดที่ ยี่สิบแปดฤดูกาลครับเจ้าบ้านสมุทรปราการซิตี้ต้อนรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ เกมเริ่มมาครับเพียงห้านาทีครับนิวตี้ที่ได้ลองฟรีคิกทักทายเจ้าบ้านก่อนเลยครับบอลจะเป็นเซฟทาง ดูฟรีคิกครับนิวตี้ได้ปัดลูกนี้ชนผ่านแพ้ตัวซ้ำไม่ดีครับ โอ้อันตรายก็คือพิษวิญญาณของทางเซนิฟานาเดสต้อง โดนโดนตัดก่อนนะครับ เออนี่ ที่สี่ครับเมโลดี้ลองอีกทีนึงได้ปัดลูกนี้โอ้โหไม่เซฟครับ เออที่ดีนะครับตรงเซฟกว่าครับ
สวัสดีครับผมขันติจันงามครับผู้ช่วยโค้ชผู้รักษาประตูครับ
พี่ออยนะครับ
พี่ออย
พี่ออยครับผมพวกเรานะครับทีมงานทั้งสี่คนก็มีความตั้งใจ ว่าอยาก นำประสบการณ์ตรง อยากนำเทคนิควิธีการฝึกซ้อมที่ถูกต้องที่ถูกวิธีนะครับมาให้กับน้องๆชาวจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเรามองว่า อ่า ตอนที่เราเป็นเด็กอยู่ต่างจังหวัด เราไม่ได้มีโอกาส ที่จะได้ฝึกฟุตบอลอย่างถูกต้องนะครับ เราก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมา ซึ่งเราจะนำเอาประสบการณ์ตรงอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าจะมาถ่ายทอดกับน้องๆเพื่อให้น้องๆเนี่ยเตรียมตัวเพื่อที่จะไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนพวกเรา ทำยังไงก็ได้ให้น้องๆพร้อมที่สุดเพื่อที่จะก้าวต่อไปนะครับ ซึ่งเราก็จะมีเทคนิคของแต่ละตัวเราด้วยของแต่ละส่วนตัวของของผมกับพี่แฮทด้วย รวมถึงพี่ก๊อตเองก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพมาก่อนพี่ก๊อตด้วยนะครับทีมงานของเรา พี่ออยกับพี่ก๊อตนะครับทีมงานของเราก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพมาก่อนด้วย ผ่านประสบการณ์เวทีการ เล่นอาชีพมาแล้วเล่นอาชีพมาแล้วนะครับ ซึ่งเราจะนำเทคนิค ที่ทำให้เราอยู่รอดมาทุกวันนี้ได้เทคนิคส่วนตัวเคล็ดลับที่เราไม่ได้ไปบอกใคร ไม่ได้ไปสอนใครที่ไหน ก็จะมานำเสนออ่าสอนให้น้องๆได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปนะครับ ก็พวกเราพร้อมที่จะพัฒนาเด็กๆนะครับนะครับครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับผมก็เรียนเชิญ เด็กๆเยาวชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเข้ามาสมัครมาอยู่ใน academy ของเรา ซึ่งเราพยายาม จะรับจำนวนจำกัดอยู่ตอนนี้ เพราะว่าเราอยากให้น้องๆที่มาทุกคนเนี่ยได้เก็บเกี่ยวความรู้ออกไปให้ได้มากที่สุดได้ได้คุณภาพที่สุดนะครับ ซึ่ง หลังจากนี้ ถ้ามาช้าก็อาจจะไม่ได้เข้าเรียนนะครับ เราก็ค่อยๆพิจารณาต่อไปว่าอาจจะขยายขยับขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ก็ก็ยังรับจำนวนจำกัดอยู่นะครับผมครับ เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์ Inspire Academy แล้วพบกัน
Inspire Academy แล้วพบกัน